ได้เอานี้ไป2 อัน โอ้ยคุณเคส โอ้ยร้อนแค่ ว้าวสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพี่นะคะกับ Walk by Pinnee วันนี้พี่พาทุกคนมา ถนนคนเดินคลองสาน อยู่ใกล้กับสะพานพระปกเกล้า หรือว่าก็สะพานพุทธนั่นแหละ วันนี้เป็นวันแรกนะวันที่2เดินมาจากปากคลองตลาดอะสิ วันนี้ถึงประมาณทุ่มหนึ่ง ถึงวันทุ่มหนึ่งมีผู้คนเยอะมาก เขาไล่มาตั้งแต่ตีสะพานเลยนะคะตีสะพานพระปกเกล้าแล้วก็ตีสะพานพุทธนั่นแหละ คือเดินมาจากตรงนี้ทางมันจะแคบสักนิดหนึ่งนะ เนี่ยเขาขายเป็นสติกเกอร์นี่ ได้บรรยากาศของการเดินสะพานพุทธในอดีตมากเลยแล้วตรงนี้ลานน้ำพุตรงกลางเป็นนั่งทาน แต่เราจะเดินของเราตรงนี้ไปเรื่อยๆคนหนาแน่นมาก ค่ะแหวนสลักชื่อ ขายกันหมดเราเดิน ดอกกุหลาบประดิษฐ์นี่ มีกระต่ายด้วยนะนี่นะจ๊ะ เขาก็ทำพยายาม ด้วยคอนเซปต์ของผู้จัดที่มาที่เป็นไล่มาตั้งแต่สะพานพระราม3นะแล้วก็ไปถนนบางกอกน้อยคือสะพานพระปิ่นเกล้า คือชอบใช้คอนเซปต์อยู่ ริมสะพาน โอ้โหแต่คนเยอะอะ ดูดิ โอ้คนเยอะ เนี่ยโอ้โหคนหนาแน่นหนึบหนาแน่นหนึบ เดินจะไล่จากตรงไหนก่อนดีอะ เราไล่จากไหนก่อนอะตอนนี้พอจบแล้วตรงนี้พอเป็นร้านจิว ก็คือจบแล้ว เราวนไปทางนู้นต่อเหรอ เขาไปทางไหนต่อเดินได้หรือเปล่าแต่เขาก็ทำชิงช้าสวรรค์ได้ค่ะ มันน่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์ตัวเล็กกับที่สะพานพระราม3อะ ที่เป็นสะพานถนนคนเดินยานาวาน่าจะใช่อะเล็กอะ1 2 3 4 5 6 7 8เฮ้ยมี8ช่องเองตรงกลางเป็นสนามแบบเล่นฟุตบอลกันอยู่นะ เราเดินไปทางนู้นก่อนอ๋อตรงนั้นเป็นวิธีการแสดงแน่นอน แต่ไอเดียของผู้จัดเขาเข้าใจเนาะ เราเดินวนไปไหนต่อนี่ไปห้องน้ำเหรอ อ๋อนี่ค่ะเป็น เวทีการแสดงเนี่ยจ้า klong san Night Walking Street จ้ะ 2-12 สิงหา 68 ณ บริเวณสวนป่ากรุงเทพมหานครเชิงสะพานพระปกเกล้า ติดกับสะพานพุทธนั่นแหละ เขต klong san จังหวัดกรุงเทพมหานคร คือทาง organize ผู้จัดเขาให้ตรงโซนเวที อยู่ด้านหลัง แล้วมีการแสดง ถ้าที่เห็นในใบงานนะคะ คือลิงปากิจ แล้วก็โซนนี้ก็เป็นห้องน้ำด้านหลัง ถ้าใครมาถึงแล้วอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าได้ จะเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง มันก็มีเมื่อกี้มีบางคนเขาไม่ได้มาเดินมาถึงเวทีนะคะ เขาเลี้ยวไปเลย แต่พี่ก็อยากมาเก็บเวทีเก็บรายละเอียดให้ ว่าเขาใช้พื้นที่โซนนี้เป็นที่จัดงานสำหรับคนกรุงเทพมหานครปากคลองตลาดพาหุรัดอะไรพวกนี้ค่ะลิงก์กันหมด มาเดินเที่ยวเล่นกันได้เนาะ อ๋อ พอเดินมาตรงนี้มีสอง ซุ้มไหนดีอะฉันจะไปซุ้มไหนดีอะ จะไปซุ้มไหนก่อน อันเดียวซ้ายก่อน นี่ดิโอ้โหคุณลุงกับหอยทอดกระทะใหญ่เลย อ๋อตรงนี้เป็นโซนกีฬาเขานี่ไง เขาก็จะมีหลังคาขาวๆอุ้ยมีคนของขายเยอะแยะเลย คือตามเทรนด์มากเลยธงชาติไทย เดินเข้ามามีการของกินแต่ละ เป็นยำแหนบ ยำแหนบน่ากินเนาะ ใช่แล้วถ้าแก๊งนี้จะต้องมี ยำวุ้นเส้นโบราณ ทำมีเฉาก๊วย35ยกไป แล้วก็เป็น โรตีสายไหมขนมไข่เต่า อ๋อยังมีโซนว่างอยู่นะคะ นี่เห็นขนมโตเกียวนี่ก็มี แล้วก็มีเห็ดทอด เห็ดทอดเกี๊ยวทอดปอเปี๊ยะทอด มาถึงโซนนี้เป็นเสื้อผ้า เดินทางไหนอะรู้สึกคนเยอะมาก
ไม่น่ารักนะ เล่นมือถือนะครับอยู่ในงานของเรา
59 บาทเอง โอ้โหเดิน คือเดินกันแบบที่น้อยๆนี่แหละแต่คนแบบเยอะมาก มีผัดไทยโบราณ แล้วก็มีของฝากเล่นอย่างนั้นด้วย เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนก็มี ครับเฮ้ยดู เมี่ยงดอกบัวอย่างสวยอ่ะ นี่ก็เป็นขนมยวนค่ะ ขนมเบื้องยวน
ต่างๆหลากหลาย
ข้าวเกรียบว่าว
เรามีร้านนั่งชิว
เฮ้ยยังเห็นบางมุมยังมีร้านว่างอยู่นะ แต่ว่าพอดูการผลตอบรับของคนดิเยอะมาก
เลย
เนืองแน่นจริงๆ ซื้อหนึ่งสามหมื่นมัสมั่น ปลาซาบะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
โชว์มีปกิจโชว์อยู่ที่เวทีนะครับเดินตรงไปหน้าห้องน้ำนะครับ
วันนี้เป็นมา BTS นะ
โอ้โห
มาต่อ MRT
ซอยนะครับตอนนี้
ดูเดินเดินวนเลยดูคนดิ ขนมเม็ดขนุนบางกะดี
อยู่นะฮะในงานของเรา
โอ้โห เดินตรงไหนตรงนู้นไปทางนู้นอีก เดี๋ยวเดินด้านซ้ายก่อน
นะครับตอนนี้
โอ้ยเห็นน้ำเย็นๆแล้วหิว120 บาทเอง
อยากให้ช่วยกันตามเพื่อนฝูง
ผลไม้แล้วก็มียำด้วยทุกคนดิ
ตอนนี้ผมอยู่ที่โซน
ดูส้มตำทุกคนทุกคน โอ้โห
ดู
เมื่อกี้มีช่วงรอยต่อนะก็ฝ่าคนเข้ามา ด้านซ้ายนี่เป็นนั่งทานนะคะ กระเพาะปลาขนมจีนก๋วยเตี๋ยว แล้วด้านขวานี่เป็น โอ้โห ดูเป็นคนเด้ทุกคน ว่าคือซูมไม่ได้เลยจ้า ไม่รู้จะซูมทางไหนเลยอ่ะ ดูคนเด้ โอ้โห แบบฮอตเลยแล้วเหมือนฝนจะตกด้วย โอ้ย <laughs> เด็ดต้องซีดกันเลยอ่ะมันร้อนอ่ะ เลยเขามีหนม โอ้ย โอ้โห
อยากตอบแผนอยากที่ได้เลยนะ มีตู้เขียนด้านหลัง
โอ้โหมามีไปโอ้โหทุกคน ข้าวหมกไก่อะไรเนี่ยโอ้โหหอย
ก็อยู่โซนนี้เช่นเดียวกัน
โอ้ย
โอ้โห ของที่โยเกิร์ตก็
อืม
แม่ครับ
อืม
อยู่พี่น้องค้า
ร้อนมาก
มีเพจแผงลอยต่างๆนะครับเข้ามาได้เลย
ร้อนมาก พูดว่ายังไงอะ
เยอะเลย
โอ้โห อันนี้ถนนคนเดินหรือถนนคนติดเนี่ย คนติดมาก โอ้โห
ของเรามีสองโซนด้วยกัน โซนฝั่งของสะพานเรามีฝั่งที่เรา และคอยดูแลของที่รัก
เมื่อกี้
เพราะโซนบริเวณ
ไปเหยียบเท้าเขา
สะพานทางขึ้น
นี่โลก อุ้ย
มาถึงแล้วนะครับ
แน่นอีกแล้วค่ะ
สองครับสามซอย
โอ้โห นี่ไงพี่คนที่ขาย ลาซานญ่า
นี่ช่วงเย็นนะนี่มาเป็นกองทัพ
ถ้าพี่ที่ขายลาซานญ่าโอ้
สุดยอด
คนก็เดี๋ยวปังเวอร์อะ
ผมคนเดิน
ปังเวอร์โอ้โห
เขตคลอง 3โอ้
คือร้อนบ่ไหว
เดินมาแล้วนะโสนุก
ร้อนบ่ไหว มีแซลมอนสีสวยมาก อ๋อ
โตสั้น
เฮ้ย พอยังชั่วออกมาโล่งหน่อย ตรงนี้เป็นนั่งทานนะคะมีข้าวหมกไก่ขนมจีนเครื่องดื่มแล้วตรงนู้นไปทางเข้าอีกทางหนึ่งนู้น
ปกเกล้าตรงนี้
โอ้
มีร้าน
โหสุดจัด หรือว่าถนนเขาเล็กอ่ะ
แล้วผมว่ากระต่ายน่ารักนะ
เดี๋ยวไปเดินไปเช็คตรงทางเข้าฝั่งนี้ก่อน
คาเฟ่กระต่ายน่ารักเชียว มากันได้ครับ แล้วก็ค่อยเดินทะลุด้านซ้าย เดินทะลุมาเรื่อยๆนะครับ โอเคหลายคนตอนนี้ขึ้นไปชมวิวด้านบนแล้ว
นู้นมีขายยันตรงนู้นนะเอาสิ
นี่นะครับ
โอ้โห คือจะเข้าด้านฝั่งของ ฝั่งเนี้ยข้ามมาฝั่งนี้ อันนี้เราอยู่ฝั่งเดียวกับวัดประยูรนะที่เคยมางานเมื่อคราวก่อนนู้นพอมาตรงเนี้ยจะเห็นชัดเลยว่าเขามีเต็นท์จัด
เดินตรงเข้าไป
แล้วก็ไม่ต้องห่วงฝนแต่ไม่มีที่ให้เดินคือตอนนี้ออกมาหายใจนะศิลปินมีเยอะแยะครับข้าง
องุ่นก็มี
ออกมาหายใจ ตรงนี้ข้างนอกที่เห็นขาวๆเห็น1 2 3 4ประมาณ 7-8 ล้าน
ลูกชิ้นย่าง
ตอนนี้เคยขายนม
น้ำโหลก็มีนะครับ
แล้วก็ขายน้ำลำไยได้เดินไปดูก่อน ว่าเขาเป็น เผื่อเจอยำวุ้นเส้นโบราณเราอะ ขนมถ้วยนี่ก็น่าเดิน ดูคนดิ โอ้โห แม่เจ้า อันนี้เป็น มาแดก เนี่ยคือต้องมาอยู่ตรงด้านนอกอย่างนี้เลยอะ หมุนกลับแล้วไม่เดินไปสุดตรงนู้น ด้วยความที่เดินริมถนนอย่างเงี้ยนะ ฟุตบาทเขาไม่มีให้เดินเพราะว่าฟุตบาทเขาเป็นที่ตั้งร้าน เราต้องเดินด้วยความระมัดระวัง feedback อันนี้โคตร peak อะ โคตร peak อะ feedback งานเนี้ยโอ้โหพูดตรงๆ โกดังขนมถ้วยเลย ถึงแล้วทุกคนเลย
อยากให้ทุกคนที่
กลับมาลุยดงเขาต่อก่อน
แล้วก็ ที่ถนนท่าดินแดงเทศกาล ด้วนเซียวมาแล้วหนึ่งครั้ง
เห็นคนแล้วแบบท้อมาก
แต่ทุกๆปีที่ผ่านมาทีมงานของเราติดของสามนั้นจัดที่ วันที่ 26 27 ของทุกๆปีเราจัดกันที่ถนนลาดย่า งานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับปีนี้ก็เช่นเดียวกัน และจบจากงานนี้นะครับวันที่
26 27 เหรอ
15 เราพบกันที่ ตีนสะพานสาทรสวนป่า เจริญนครฝั่งนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับตรงแถวไอคอนสยาม
โอ้ วันที่15มีไอคอนสยาม
เอาอย่างไรดีเนี่ย ซอยไหนก่อน เอาซอยนี้ดีกว่านะฮะซอยที่หนึ่งริมถนนนะครับร้านหมึกย่างอร่อยอร่อยไม้โตๆไม้ละ20 บาทเท่านั้นนะครับร้านหมึกย่างนะ โอ้โหย่างกันไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้ใครอยากทานหมึกย่างบ้างยกมือขึ้น
โอ้โหคนก่อนไม่ไหว
มาได้นะครับ
ไม่ไหวจะเคลียร์ดูคนก่อนโอ้โห จะแวะตรงไหนได้ไม่รู้จะแวะตรงไหนเลยอ่ะ
หมึกนะครับใครอยากทานหมึกย่างอร่อยก็มาได้เลยนะฮะอยู่ซอยที่1ตรงปากประตูทางเข้าเลยนะครับ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆเดินกันไปเรื่อยๆ
เขาบอกโทรศัพท์บอกให้ใจเย็นๆดิฉันก็เย็นสุดจริงแล้วนั่นแหละ เออเย็นสุดจริงละเออ แมลงทอด เคบงเคบับอย่างร้อนเลยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่จะมีร้านกะเพราปากห้อยคุณคนนี้อยากทานข้าวผัดกะเพราหมู
โอเค ไม่ให้อเล็กเหรอ
กะเพราไก่
โอ้โห
นะหรือว่ากะเพราหมูหน่อไม้ก็มีนะครับ
ใจ ใครบ้างเนี่ยร้อน
ห่อละ 25 บาทเท่านั้นนะครับ
ร้อนกะเพราอ๋อนี่กะเพราปากห้อยนี่ไง
ทานกันได้เลย อร่อยอร่อย เพราะฉะนั้นแล้วมีทุเรียนนะ
ดูโคตกเลย
ทุเรียนคนสวยของเราทุเรียนได้ไม่ดีนะฮะให้ลูกค้าเลือกเอง
โอ้โห
ให้ลูกค้าเลือกเองเลยนะครับแกะให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเลือกเองได้เลยสบายๆอยู่โซนด้านหน้าริมถนน
โอ้ยเดี๋ยวเรามาเจอตรงนี้แล้วอุ้ย เฮ้
เพราะฉะนั้นแล้วมีร้านเยลลี่เคียวโฮบายน้องแป้ง
ย อันนี้ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อยู่ตรงนี้ด้วยน้ำต้มแกะหิมะจันทิมา
ทำไมเจอยำวุ้นเส้นโบราณของเราเลยอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวไปตรงนู้นต่อ
ใจนะครับ
เราลุยก่อนโอ้โหลุยต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ
โอ้ นี่ต้นฉบับของแท้ตุรกีแท้เลยนะครับ
โอ้โห โอ้โห ก่อน ดูก่อนทโยม ตำแหกอ่ะ เดี๋ยวเราก่อนเราต้องหาร้าน ยำวุ้นเส้นโบราณของเรา อันนี้อะไรอะสิรินันวุ้นเส้นโบราณเหรอ จะเหมือนเจ้าสองแม่หรือเปล่าอ่ะ
ของพี่มะเดี่ยว
จะไป survey ตรงนู้นก่อน
พี่มะเดี่ยว
ตรงนี้ไปขายของใส่ผ้าแล้วมีรองเท้าพื้นนุ่ม79 บาท
ทานง่ายแล้วทอดกรอบอร่อยอร่อย
79 บาท
มาดูกันได้นะ
โอ้ยเดินทะลุไปดู
แก้มเบียร์ นะน่าทานมากเลย นอกจาก
ตรงข้างหน้าน่าจะเป็นของเด็กเล่นอ่ะเดี๋ยวก่อน ไป survey ก่อน ใช้ area คุ้มทุกจุดบอกตรง เรากันในเขาสุดยอดอ่ะ เขาจัดแบบ ตรงนี้ก็ได้บ้านลมตรงนั้นได้บ้านแทมโบลีน นี่คืออะไร เด็กน้อยมีคุณปัตเตอร์ แล้วจะมาอยู่ในดงคนหรือดงอะไรวะเนี่ย นี่ตรงนี้10 บาท เป็นโรคแพ้ร้าน10 บาท เราต้องไม่ดู เอ้ยแต่อยากได้กระเป๋าไปเดินดูก่อนดิ อะไรจะเอา10 บาท โอ้โห ทุกพื้นที่การันตีว่าใช้คุ้ม ใช้ทุกพื้นที่จริงๆ โอ้ โอ้หายใจหายใจหายคอ ไม่โล่งเลย มันถูกมาก10 บาทจะอยากได้กระเป๋า อ๋อ มาทางนี้ที่เดินมาตรงนี้ก็จะไปใต้สะพานกลับไปสะพานพุทธอีก แล้วถ้าตรงนี้เป็นเล็งเป้า อันนี้โยนนี่เล็งเป้านะคะ แล้วก็มี ตรงนู้นด้วยมีเสื้อ ตรงนี้ไม่มีใครมาอุดหนุนคุณลุงได้แล้วเนี่ย มีรับติดฟิล์มตรงนี้ด้วย เสื้อผ้า แล้วดูเคสเขาดิ โอ้ยดูเคส เคสอย่างสวยอะ เอาให้หน่อยเหอะไอโฟนอะไรเงี้ยโอ้โหเคส อ๋อเนี่ยถ้าเธอซื้อแล้วก็ต้องมานั่งทาน นี่คือปกติ ที่วันก่อนเจอที่ เจอเขา แม่ค้าสองแม่ร้านสองแม่บอกว่ามา เอ๊ะวันนั้นเขาบอกว่ามาอยู่นะแต่มาหาเขาไม่เจอ โอ้จะเดินพอหรือยังเนี่ยดูตักป้าตรงนี้คึกมาก ตอนนั้นจะเดินพอยังวะ แต่ตรงนั้นอะมีจุดให้เล่นเยอะมาก เล็งเป้านู้นทางนู้นยิงปืน ชุดกันชุดกัน เดี๋ยวก่อนหาก่อน นี่เดินมายังวะเดินแล้วตรงนี้เดินแล้ว เดินแล้วทำไมหาร้าน สองแม่ไม่เจอวะ ไปละ เดี๋ยว ว่าเป็น survey แค่นี้ก่อนเพราะว่ามาแบบโอ้โหเดินแน่น เดินเบียดไหลชน เป็นงานแฟร์ที่แบบว่าว้าวมากเลยอ่ะ ไม่เคยเจออารมณ์แบบอย่างนี้เลยอ่ะ ไปละ แล้วเดินกลับก่อนเดินทางนี้ เพราะว่าไม่รู้วันนี้ไม่น่าได้อะไรอ่ะ ไปก่อน กลับก่อน ถ้าเดินทางนี้ฉันต้องรถติดได้เลยอ่ะเดี๋ยวก่อน เอาว่าเดินทางไหนดีวะเอาบุรพาบอกฉันหน่อยทำไมคนเยอะขนาดนี้ โอ้ยผลตอบรับดีมาก อ่ะเอางั้นไปลาไปทางที่คนเยอะๆอย่างนี้นะ งานมียาวไปจนถึงวันที่12 2ถึง12โอ้ยมาแม่มาเที่ยวแต่ เอาว่า มาวันธรรมดาดีกว่าอันนี้วันเสาร์มั้ง คนเลยเยอะขนาดนี้ ฟันธงไม่ได้เหมือนกันว่าคุณแม่มาแล้วจะได้เดินเดินเดินแบบยังไงโอ้โหดูดิ โอ้ย ชอบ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  วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ